รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุร้อยปี
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันกับช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้พามากินยำข้าวปุ้นหรือว่ายำขนมจีนนะครับโอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งบักพริกรสครับอือสาเลยนะครับผมเอ่อมื้อนี้ใส่เป็นใส่น้ำยำของประกบนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าปลาแดกเพิ่มอีกนะครับปลาแดกปลาร้าเทพธิดาก่อนอื่นฝากแหน่ก็แล้วกัน พี่น้องน้ำขนมจีน น้ำขนมจีนเส้นขนมจีนนะครับสีสยามครับพี่น้องเหนียวนุ่มแซ่บเป็นตาหน่ายนะครับอันนี้แค่ครึ่งห่อนะครับเพราะว่าของเรามันขนาดสองร้อยกรัม ในราคาที่สามสิบห้าบาทนะครับบางเอ่อบางหม้องก็ร้อยห้าสิบกรัม นะครับ สามสิบห้าบาทเท่ากันจั่งซี้แต่ว่าอันนี้ขายถูกกว่าครับพี่น้อง สนใจก็ สอบถามสั่งกันได้ครับ ลืมหยิบมาให้เบิ่งครับ อืม เหนียวนุ่มดีแน่นอนครับพี่น้อง อืม พี่น้องหลายคนสั่ง กลับไปกิน ต่างประเทศ ให้พี่น้องส่งให้แหน่นะครับ ให้ญาติส่งให้ส่งไปให้กินต่างประเทศเพราะว่าของเรานี่บ่ได้รับส่งต่างประเทศครับเพราะว่าผมบ่ได้ส่งเองครับพี่น้อง ลองยำแบบ ใส่ น้ำยำ ลองเบิ่งครับ ใส่น้ำยำพวกยำ <coughs> ของทะเล ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ครับซั้นว่าก็คือกันล่ะครับ แซ่บคือกัน อืม สดกินบักพริกมื้อนี้พี่น้อง อืม กะหล่ำม่วงครับ กินแล้วเราสิได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ตาอยู่ครับ แซ่บคักพี่น้อง เบิดบ่น้อนี่เนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หม้องเคยกิน คาหินครับ เอาหินมาลงเฮ็ดห้องใหม่ เฮ็ดห้องให้เรือนให้น้อง อาจสิดิ้นไปดิ้นมาเด้อครับเด้อ มันบ่เที่ยงปานใด
แม่ว่าแค่ไม่ได้ ไอจะฆ่า ไอจะฆ่าดีกว่า ยาล้างน้ำ ไอจะตาก ข้าว ฝนตก
มื้อนี้บ่มีแนวเว้าปานใดครับ กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว อิ่ม สิอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิอิ่มแล้วครับ <coughs> มันบ่ายกว่าๆแล้วมื้อนี้มันก็เลยอิ่มไวนะครับ มันสิบ่ายสองแล้วมันเลยเวลามาแล้ว
คือเฮ็ดคนแบบนี้มันขึ้นเขามีเสียงรถมาก เป็นวงคือเก่า เขาเจ้าก็คืออิ่มพอ มันไปตายที่ในบ้านเฮ็ดพนักงาน
มันได้เตรียมไว้แล้วนะ จริงๆเตรียมไว้แต่โดนแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาส่งปูนส่งนั้นส่งนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
งานเถอะ
ก็เลยเลยเวลาไป
เอา
คันเราบ่แม่นสิเฒ่าแล้วบ่พี่น้องเลยเวลากินแล้วก็เซาอยากซ้ำเดะครับ <laughs> คือเพิ่นว่าเลยเวลากินก็เซาอยาก เฒ่า
สามหมื่น
โอเคแล้วล่ะครับพี่น้องว่าสิกินบักพริกก็บ่ได้กินซ้ำครับ กินบ่เบิดนะครับ ขอบคุณพี่น้อง
ที่ย่ายเอารอบนึงเขาเอารอบ
หลายๆที่ เข้ามาติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานจั่งใดก็
ไม่ได้
ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันอีกหนึ่งกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบก็ขออภัยหลายๆนะครับ อ่ะ
เป็นโบราณ
พ้อกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ